สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผม มหาเฮงรวยๆพาท่านเลาะนะไป ดูการทำ นะ ของดีในชุมชนนะฮะ วันนี้จะพาท่านไปดูการทำขนมถั่วกระจก ตามไปดูนะฮะมีอะไรบ้างตามไปดูเลยฮะ
ครับนี่ก็คือขั้นตอนการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะฮะในการที่จะ ทำถั่วกระจกนะฮะคัดถั่วกระจกให้เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ นำ นะไปที่ตั้งกระทะ อันดับแรกนะฮะเรา เอาน้ำ ใส่ก่อนนะฮะเอาน้ำใส่ก่อนนะน้ำที่เราใช้วันนี้นะฮะวันนี้เนื่องจากว่าเป็นสูตรของ การทำถั่วกระจกใบเตยกับ กับ ดอกอัญชันนะฮะซึ่งวันนี้เราเองก็ นะได้สูตรนี้มาหลังจากนั้นเอาถั่วนะฮะคั่วเชื่อมกันโดยเอาถั่วมาโรยใส่ นะให้ที่เรียบร้อย นะ เราเราก็ คั่วนะดังภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะก็คือเอาถั่วโรยเข้าไปใส่หลังจากนั้นก็ คั่ว นะฮะ หรือบอกไปว่าขั้นตอนที่เราใส่น้ำนะฮะเราจะมีส่วนประกอบใบเตยเราจะมีส่วนประกอบเบเซเราจะมีส่วนประกอบของน้ำต่างๆหลังจากนั้นเราเตรียมสถานที่จะรีดนะโดยการวางงา นะแล้วก็นำที่ถั่วเราคั่วสุกแล้วมา เทลงนะหรือตักลงที่เรา ทำ โต๊ะไว้รีดนะซึ่ง คุณสมบัติโต๊ะตัวนี้นะจะเป็นโต๊ะที่ เราหายากนะฮะ เราจะใช้โต๊ะไม้อย่างเดียวโต๊ะอย่างอื่นเราไม่ใช้นะฮะ อันนี้คือขั้นตอนการ เทลงเสร็จจากนั้นเรารีดนะฮะ ดูการรีดนะฮะก็มีการปรับแต่งกันก่อนนะฮะเราจะใช้สองคนในการรีดนะฮะ เราจะมีไม้รีดนะ นี่ฮะ ดูการรีดนะซึ่ง น้ำหนักในการที่จะต้องสม่ำเสมอและจะมีคนหนึ่งคอยตกแต่งเพื่อให้มันเป็นฉากเป็นมุมให้มันสวยงามนะ ซึ่งเราตัวนี้ก็คือการใช้ไม้บรรทัดนั่นเองนะ หลังจากรีดเสร็จนะหลังจากรีดเสร็จ เราก็จะทำการ วัดตัดนะฮะ ตัดในแนว ไหนก่อนก็ได้นะฮะตัดนะ โดยใช้ไม้บรรทัดขนาดนี้ตัดนะฮะเราใช้ไม้บรรทัดซึ่งเป็นไม้บรรทัด แบบไม้นะฮะซึ่งเป็นบรรทัดแบบไม้เราก็ตัดได้ขนาด ในแนว ตั้งนะในแนวตั้งเสร็จแล้วเราก็ในแนวนอน เราก็ตัดแบบนี้นะฮะ ตัดจนเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ หลังจากนั้น เราก็เอาไปผึ่งให้ หายร้อนนิดหนึ่ง ถึงจะนำไปบรรจุภัณฑ์แล้วก็สามารถนำไปขายได้นะ ทุกอย่างเราจะใช้กระด้งนะในการที่ วางนะฮะเนื่องจากว่าเป็นภาชนะที่สามารถ ทำความร้อนให้หายได้เร็วที่สุดนะนี่ฮะหลังจากนั้นเราก็นำมา
อันเพิ่นบ่ได้ปิดหน้ากากเด้อถุงยางอนามัยบ่ได้ใส่
นะที่ตัดเป็นชิ้น แล้วก็นำมาแพ็คเป็นถุงถุงละ ยี่สิบห้าบาทนะฮะสนใจสั่งซื้อได้ที่สครตำบลบ้านผือหรือกลุ่มแม่บ้านถั่วกระจกบ้านผือหมู่ที่สอง นะบ้านผือหมู่ที่สองตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะฮะนี่ดูหน้าตา
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมได้ดูคลิปนะฮะการทำขนมถั่วกระจกวันนี้สูตรนะในการทำขนมถั่วกระจกก็คือ การใช้ใบเตยกับอัญชันนะฮะรสกลิ่นหอมหวานน่ารับประทานนะฮะสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องนะฮะร่ำลากันไปฮะจุงกะสวัสดีครับ